สวัสดียามเที่ยงครับผม พบกับ YONJUNG Channel นะครับ วันนี้เรามีแผนการเดินทางไปที่บ้านป้าคิมนะครับ มีนัดกันว่าจะปาร์ตี้ วันเกิดของอ่า อ่า คุณมาร์คกับลูกสาวนะครับสองคนพร้อมกันนะครับ ปาร์ตี้ข้างสระน้ำเลย เพราะบ้านป้าคิมนี่จะมี สระน้ำในบ้านนะครับ เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกัน ผู้ใหญ่ก็ไปนั่งดูนะครับ อาจจะลงนั่งเล่นน้ำนิดหน่อยวันนี้ อากาศดีครับฝนตกปล่อยๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู การทำอาหาร ของกุ๊กไก่นะครับ วันนี้ทำอะไรกิน ที่จะไปบ้านป้าคิม เพราะว่าที่นี่คนไทยในในฟลอริดา หรือในอเมริกาเนี่ยครับ ก็ เวลามีปาร์ตี้ก็จะโอ้โหฝนตกหนักอีกแล้วเมื่อกี้ปล่อยๆ เวลามีปาร์ตี้กันก็ จะทำอาหารไปคนละอย่างละอย่างนะครับ ไปสมทบกันจะได้ไม่เหนื่อยเจ้าภาพนะครับ นี่ดูดูดูมุมกว้าง โอ้โหนี่บรรยากาศฟลอริดานะครับสหรัฐอเมริกาฝนตกแล้วครับ อาจจะตกไม่นาน เดี๋ยวเราไปดูการทำกับข้าวที่ในบ้านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอันดับแรกนี่ต้มตีนไก่นะครับ จะไปใส่ขนมจีน วันนี้เราจะไปทำขนมจีนน้ำยานะครับ มาดู เอ้ยน้ำเงี้ยวนะครับ ไม่ใช่น้ำยา นี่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 ดูดูดู น่ากินมากดูดิเสียดายผมไม่ได้เห็นขั้นตอนการทำนะครับเพราะผมเมื่อกี้ผมไปเอาของที่ร้านมา มาก็ ทำไปแล้วนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ไม่ใช่น้ำยา อันนี้ก็ นึ่งข้าวเหนียวไปด้วย โอ้โหน่ากินมาก กระดูกหมูเยอะเลย เหลือตีนไก่ ประมาณสองโมงนะครับ ที่เราจะไป เดี๋ยวเราไปดูอันนี้หน่อย อ่าอันนี้ อันนี้เป็น ของขวัญนะครับ นี่ มาวางตรงโต๊ะกัน ของขวัญที่จะไปให้คุณมาร์ค กับน้องรถนะครับ ลูกสาว ของรถของขวัญ ข้างในเรายังไม่บอกนะครับ ว่ามีอะไร รอต้มตีนไก่เสร็จก็เอาไปใส่ อ่า ขนมจีนน้ำยาโอ้ยขนมจีนน้ำเงี้ยวทำไมพวกน้ำยาบ่อยจังวะ
คุณดาวแกอาจจะโกรธอะค่ะ ให้เวลาแกสักนิดค่ะ แล้วค่อยกลับไปง้อ
อันนี้นึ่งข้าวเหนียว อันนี้เราก็เอา ต้มตีนไก่สุกแล้วนะครับ แล้วก็เอามาใส่ ขนมจีน โอ้โหตีนไก่อ้วนมากอ่ะน่ากินอ่ะ ขนมจีนกระดูกหมู ตีนไก่ สูตรขนมจีนน้ำเงี้ยวตีนไก่จากบ้านผาฮาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ
ไปเลย พี่ก็ตำเอง
ใส่มะเขือเทศไปแล้วครับ น้ำพริกก็ตำเอง อร่อยก็พูดเอง <laughs>
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องพูด
ไม่อร่อยก็ หยุดไว้ก่อน แต่ว่าดูหน้าตาแล้วอร่อยแน่นอนครับดูหูน้ำหน้ามัน
เดี๋ยวจะได้ตักเตรียมมาเดี๋ยวยกอันก่อน เดี๋ยวแรกหมดก่อนให้มัน เอาก่อนเอา
เดี๋ยวกินข้าวรองท้องไปก่อนนะครับอันนี้ยังกินไม่ได้นะครับยังไม่เปื่อยครับ อันนี้ก็กินต้มปลา เมื่อวานนะครับ ผมก็จะกิน รองท้องไปนิดหน่อย
มีอันแกงอ่อมเล็กๆก็หมอมาจ้าทำใจแม่เจ้า
ส่วนเส้นขนมจีนนี่ อยู่ที่บ้านป้าคิมนะครับป้าคิมเป็นคนต้ม จับสวยๆเดี๋ยว ไปดูเดี๋ยวเราไปดูการต้มขนมจีนต่อ อันนี้ทำที่บ้านนะครับ บ่ายสองนี่จะยกไป ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางนะครับที่จะไป บ้านป้าคิมนะครับ กำลังเก็บของอยู่นะ เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านป้าคิม ตอนนี้ก็ ข้าวเหนียว นึ่งเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ อันนี้เอาไว้ขายนะครับ ข้าวเหนียวเนาะ เราของเราพร้อมแล้วครับเอาไว้ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นใน ขึ้นรถก่อนเนาะเป็นขนมจีนแล้ว คาราโอเกะนะเดี๋ยวดูดูดูมีอะไรบ้างผมให้ดู อ่าอันนี้เป็นใน บ้านเราเขาเรียกว่าข้าวควบ ภาษาไทยเรียกอะไรวะ ข้าวข้าวโป่งข้าวโป่งนี่ เห็นไหม ซื้อมาที่นี่มีขายครับ ข้าวโป่ง เดี๋ยวจะเอาไปย่างกินที่บ้านปลาคิม อันนี้ไม้ คาราโอเกะ อันนี้ไส้ของไอ้ไอ้อะไรนะ ข้าวเกรียบปากหม้อ นะ เดี๋ยวเจอกันอันนี้น้ำมะตูม น้ำมะตูมอันนี้เป็นคาราโอเกะของป้าคิมครับแกมาไว้ที่บ้านก็ยังไม่ได้เอากลับบ้านนะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งที่แกด้วยวันนี้อาจจะร้องเพลงกันนิดหน่อยนะ ของเราเตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ของขวัญเอาของขวัญลงไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ถุงของขวัญครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ฮั่นแน่ อากาศเย็นสบายแล้วครับ เมื่อกี้ร้อนฝนตกหยุดแล้ว อันนี้เอาลุงแดงไปนะ นี่ ในรองเท้าผมอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะไปไอ ไปขนของกันนะครับขนเอาของมา อันนี้ คาราโอเกะครับผม คาราโอเกะของป้าคิม แอมไม้มา ไม้กับน้ำมะตูม ขาดไม่ได้ก็น้ำมะตูม อันนี้ไม้คาราโอเกะเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมข้าวควบข้าวควบ ไม่ว่าข้างหลังกันดีกว่า อันนี้ลำโพงครับ นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยว ต้องอะไรมาหนุนก่อน โอเคขนของก็ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวอะไรมาหนุนนิดหน่อย ก็ โอเคนะครับก็ของเราก็ เตรียมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านป้าคิมกัน เดี๋ยวรอกุ๊กไก่อาบน้ำแป๊บหนึ่งอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ก็จะได้ไปถึงบ้านป้าคิมกี่โมงประมาณสามสิบนาทีนะครับจากนี้ไป ตอนนี้เวลาสองโมงครึ่งนะครับที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา โอ้ยอะไรเอ่ย ก็ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ น้องอ่าอะไรนะน้องใบข้าวถ้าดูอยู่นะครับ ต้องฝึกพูดเยอะๆนะครับ จะได้เป็นยูทูบเบอร์ สวัสดีครับบ๊ายบาย